สวัสดีครับวันนี้ผมต้นกล้าทู Channel พาคินนะครับ เย่ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V กันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย นี่เอาซีซั่น14แล้วไงต่อ เอ้า อ๋อ ขอเป็นผู้รอดชีวิตนะ โอเค นี่ผมเอาเป็นไอ้ลัคกี้กายอ่ะ โอเค อ่ะ โอเคผมว่าเปลี่ยนดีกว่าอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะ เอาเป็นนักบินกองทัพดีกว่า เยี่ยมเลยพร้อมแล้ว มันพูดได้ไหมเนี่ย กดพูดไงอ่ะ มีช่างเครื่องกลด้วย นักสำรวจแรกก็มี โอเค เร็วๆเพื่อน กดเล่นๆ โอเค ถ้าเวลาหมดไอ้นี่ก็ไปละ ไอ้นี่มันเหม่ออยู่เหรอ โอเค เริ่ม โอเค เอา เร็วสิ เร็วสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้า ท่านผู้ชมหน้า อู้ยผมเอานิ้วปิดไว้ก่อน ผมเห็นหน้า โหยท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ โอ้โหผมนิ้วแข็งเลยเนี่ย โอ้โห ผ่านไปละ ร้อนเลยอะขนลุกเลยอะ ไปทำ มันคล้ายๆ Among Us นะครับอันเนี้ยแต่ Among Us อัดคลิปหน้า โอเค5เครื่องเลย4เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อตกใจหมด นึกว่าเขาพูดอะไรเออนี่ไงเฮ้ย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  อะไรอะ เฮ้ยทำไมกู โอ้ยไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วแอบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยมีเนียนอีก ไปถอดรหัสก่อน นี่อะไรวะอ๋อนักโทษ มาเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยทำ เอ้า ทำไมนายหนีไปอ่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเกิน โอ้ผมเกิน มาถอดตรงนี้ก็ได้ เอา เอ้า เอ้ยทำไมผม กดไม่เป็นเนี่ย เฮ้ยผมกดไม่เป็น กดไม่ค่อยแข็งอ่ะ ปุ๊บ ต้องอย่างนี้สิ โอเค เร็วๆนะโอเค ผมจะตัดดีไหมเนี่ย ไม่เอาเลยอ่ะ ปึ๊บ โอเค เมื่อไหร่มันจะเร็วสักทีเนี่ย อุ้ยตกใจหมดเลย mechanic ไป เอ้าเกินอีกโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เดี๋ยว mechanic มาด้วย mechanic มาด้วย mechanic ไม่ เฮ้ยเดี๋ยว no เอ้า ว้าย เนี่ยเฮ้ยอ่ะเขาใจดีเหรอ เย่แล้วไป แต่ไม่เอาดีกว่า ผมไม่อยากยิงอ่ะ ไปเฮ้ยอย่าตามมาขนลุก เฮ้ยอย่าตามมา ขนลุก ทำไมลมไม้นะ แล้วทิ้งปืนได้ไหมนะ ทิ้งปืนได้ไหม ไม่น่าได้ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว เอ้านักสำรวจแล้วออกเกม หรือว่ายอมแพ้ โอเค มาเพื่อนนักโทษ เดี๋ยวช่วย มา เฮ้ยถอดรหัสพร้อมกันเลย เยี่ยม เฮ้ย ปุ๊บ อุ้ย โอเค เร็ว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  โอเค เยี่ยมเลย ยังมีปืนอยู่ผมไม่ได้ยิงเฮ้ยตกใจหมด แอบในตู้แอบในตู้อ๋อ แอบเล่นเล่น <laughs> เฮ้ย <laughs> มาทำไมไม่รู้แอบเล่นเล่น เฮ้ย ปีนออกทางหน้าต่างอ้าว นี่ก็ขวางอีก ปึ๊บ เยี่ยมเลย ฮัลโหลมีเครื่องถอดรหัสอีกไหม ฮัลโหลมีเครื่องปั่นไฟไหม โอเค อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อของนักโทษ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เฮ้ยกาเดี๋ยวมันขึ้นหัวผม เฮ้ยผมเสียวว่ะ ผมเสียวเวลาที่มัน เวลาที่เปิดประตูแล้วเนี่ย มันจะมาผมเสียวมาก มันจะมาข้างเหมือนในคลิปอะ พี่อะไรนะพี่ดีมหรือเปล่าน่าจะพี่ดีม โอเค เฮ้ยนั่นไง เอาแล้วโอเค มันน่าจะโหดละ ผมมีปืนอยู่ ไม่ได้หรอก โอเค มากดรหัสเลย นี่อะไรเนี่ยอ๋อหุ่น <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูต้นทางให้ หุ่นกดไปดิ หุ่น กดกดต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 ด <laughs> เปิดแล้วไปแล้วน้องหุ่น อ๋อไปดิโอเค ไปแล้ววู้ฮู้ ผมหลบหนีได้แล้วกูราฟ <laughs> โอเคเยี่ยมเลย อันนี้ออกก่อนจบเกม อ่ะกด ฮะ เฮ้ย โอเค ใจดี อ่ะ ดำเนินการต่อสิครับ กลับไปยังล็อบบี้ โอเค อ่านไดอารี่ เล่นเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนเดิม คราวนี้จะเปลี่ยน skin ละ โอเค Lucky Guy <laughs> มันเปลี่ยน skin ให้เลยอะ เยี่ยมเลย มาแล้ว หมู่บ้านริมทะเลสาบ เฮ้ย Lucky Guy เหมือนกันเลย แล้วผมสีเทานะ ที่นี่สีเทาๆอ่อนๆผมสีเทาเข้มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุม เฮ้ยนายกดสักทีสิ เอาทนายแล้วเหรอ เปลี่ยนเป็นทนาย เป็นทนายซะแล้ว โอเค นี่หลับอีก <laughs> U2 and Hunter อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ โอเค เอาหน้าหายไปไหนละ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมองดีๆอาจจะเห็นหน้าผมนะครับ โอเคแต่ไม่เห็นละ เล่นเลยดีกว่า ลักกี้ไก่ ใช่พูดมีโชคเอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย hunter อยู่ใกล้ๆอยู่ตัว โอ้ ไอ้ใครก็ได้ เอามันไปหน่อยดิ ว้า วิ่งครับวิ่งครับโอ้ ไม่อยู่แล้วตัวไม่อยู่แล้วว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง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  ยังไงครับ ยังไง เฮ้ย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  เฮ้ย ล้มอ่ะ เฮ้ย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 ผมจะตาย ว้าย ไม่ ช่วยด้วย เอาทำไมไม่เอามา เอายกไป มา โอ้ยผม โอ้ หมอโดนละ โอเคนักบินกองทัพจะมาช่วยแล้ว เพื่อนช่วยเราหน่อยเราอยู่ตรงนี้ ช่วยเราหน่อยเราอยู่ตรงนี้ โอเคมาช่วยละ โอเคเอ้าหมอโดน เร็ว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 จะรีบไปช่วยหมอต่อเอาโอเค แบงค์เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ โห ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้ย หนืดอีกก็ เฮ้ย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  ไม่ ไม่ไม่โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้โห เอา จับผมไป จับตัวไปสิ จับไปเป็นตัวประกันโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้ว จับตัวขึ้นไปไม่ต้องช่วยแล้ว จับตัวขึ้นไป จับตัวขึ้นไป นั่นไงบอกแล้วว่าไม่ต้องช่วย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรครับเนี่ยผมไม่เคยเห็น ฮันเตอร์ใหม่เหรอ น่าสนใจดีแฮะ โอเค เฮ้ยจับขึ้นไป จับขึ้นไป เนอะ จับขึ้นไป โอ้โหเอ้ย โอเค เหลือหมอแค่คนเดียว โอเครักษาตัวเอง <laughs> โดนยกแก๊งเลย เออ เอา <laughs> ทำไมผมเป็นอย่างนี้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวทำไมนักสืบมาอย่างนี้ เขามองเห็นผมไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยดูนะ โอ้โหหน้าทำหน้าดิ ตายแล้ว แต่ส่องดูคนอยู่ <laughs> โอ้ผมขำตัวเองอ่ะ นี่ผมตายแล้ว ผมตาย บอกเลยว่าตาย โอเคงั้นออกเกมก่อน โอเคอันอะไรเนี่ย โอเค ขอทอลูกเต๋าได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว โอเค นี่ผมสามารถเปิดอันนี้ได้แล้วหนึ่งเชื่อมนี้ด้วย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมได้อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ <laughs> เฮ้ยผมได้อะไรเนี่ย โชคดีอ่ะ โอเค มาออก ไปฮันเตอร์ ปูล่า เอา ไม่ใช่ปูล่า โอเค เฮ้ยผมได้ไอเนี่ย นี่ รับตัวละครอ้าวไม่ใช่ มันชื่ออะไรเนี่ย ยังแต่งกาย ไหนวะ นี่ไง เฮ้ย สกิน ม่วงเลย โอเคแต่ไม่ใช่ทอง แต่ก็สวยอยู่นะดูดิโอ้ยเหมือนพระราชาเลย ฮ่า ปึ๊บปึ๊บ <laughs> อสูรละกายผู้กัดกินคน ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกมันชื่ออะไรวะ อ๋อโอ้กดผิดอีกแล้ว กดผิด โอเค มีนักปรุงน้ำหอมคนสวนด้วย มี ไอ้นี่ด้วย โอเค เฮ้ย mechanic ผมมีอะไรอ่ะ นี่ไงม่วงมีสไตล์ โอเค เอาอันไหนดีอะ สีดำน้ำหมึกเฮ้ยผมว่าอันนี้สวยกว่านะ อันนี้เลย สวยกว่า มา กลับมาต่อเฮ้ย ไม่ใช่มันมี เฮ้ยเดี๋ยวนะ artist โอ้โห artist มาละ ตัวละครใหม่ โอเคเพศชายเพศหญิงผมไม่รู้น่าจะเพศหญิง ไม่รู้ว่าเพศชาย ฮะ เสียง ขอเร่งเสียงดังหน่อยนะ โอ้ยน่ากลัว โอเค อ๋อเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงโอเครู้ละเขาเป็นผู้หญิง โอเค เสียงดูจากเสียงเอา โอเค นั่นเป็น hunter หรือว่า <laughs> โอเค เป็นผู้รอดชีวิตเหมือนเดิมดีกว่า โอเค บางคนอาจจะถามนะครับว่าเฮ้ยทำไม พี่ไม่เล่นเป็นฆาตกรทำไม พี่ไม่เล่นอะไรอย่างนั้นอย่างนั้น ผมก็ ไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นน่ะเพราะว่า มันแบบ ไอเนี่ยมันเล่นยากอ่ะโอเค เปลี่ยนเป็นหมอดีไหมเนี่ยเป็นหมอดีกว่า จุย โอเค สีฟ้า เราก็เปลี่ยนเป็นหมอกัน โอเค อ๋อ โอเค มันมีหน้ายิ้มโอเค โบซิชา โอเค หมดแล้ว โอเคมาขุดหากล่องก่อน จะได้อะไรจะได้เก็บไปที่ผมอยากได้คือปืน โอ้ นี่ โอ้โหเอ้ย จะเปิดกล่องได้เลยเชียว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอพี่ลีโอ เมื่อ เอ้า พี่ลีโอ อย่าทำน้อง อย่า โดน เร็ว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  ช่วยน้องด้วย พี่ลีโออย่าทำน้อง พี่ลีโอ พี่ลีโออย่าทำน้องโอเค ไม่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  ลงไป รักษาตัวเองก่อน โอเค เสร็จละ นี่ได้อะไรเนี่ย เข็มฉีดยาเหรอ ฉีดยาอีก เอ้า ไม่เต็มอ่ะ เวรกรรม <laughs> ทำไมผมถูกพบตัวบ่อยจัง เข้าไปในโบสถ์แล้ว เข้าไปในโบสถ์นี่ก็วิ่งช้าจัง โอเค เขาเงี่ยหูฟังป่ะเนี่ย โอเค เอาแม่มดสาวโดนไปแล้ว โถ่เอ้ยเอานักบินกองทัพหวัดดี หวัดดีได้อะไร <laughs> เข้าไปอยู่ในกล่องได้ไหม โอ้ มาเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยเอา <laughs> เอาอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา มันมา มันมา มันมาโอ้ยทางตัน โอ้ยผมไม่ได้ดูทางไม่ได้ดูทาง ค่อยบ่ได้ดูทางโอเค โอเคน่าจะมีคนถอดไปละ ปึ๊บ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  เยี่ยมเลย โอ้ยนักบินกองทัพโดดไหนแล้ว โอ้โห ผมจะไปเลือกช่วยเขา ตกใจหมดนึกว่าหัวคน ขอเปิดกล่องก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งเงี่ยหูฟังนะ โอ้ยนักบินกองทัพโดนไปแล้ว โอเคเอ้าถึงพี่ยา อ่ะ เนี่ยนะ เฮ้ยเอ้า ลืมกดอีกแล้ว มัวแต่หาคำพิมพ์โอ้โหทุกคนโดนเรียงแถวเลย เกือบแล้ว เอ้า ทำไมมันสั้นขนาดนี้ อย่านะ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 อย่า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 เอาไป โอเค ถอดรหัส เร็ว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 โอ๊ย โอเค เดี๋ยวนะ ผมว่าถอดตรงนี้ว่ะ โอ้ ไม่ไม่พี่ลีโออย่าพี่ลีโออย่าพี่ลีโออย่าพี่ลีโอไม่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 พี่ลีโอ อย่าทำน้อง ไปไหนแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหน ไปนู่นละโอเค ว่าไปไหนนั่นน่ะ โอเค ถอดรหัสตรงนี้เสร็จก็ได้ละ เร็ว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  ไปเลย อย่าตามคอยอย่าตามคอย no อย่าตามคอย โอ้โห แล้วพี่ลีโอมันจ้างเด็กมา โถ่เอ้ย ฉีดยาก่อน รู้เลยว่าทางนั้นไม่ปลอดภัย งั้น ไปอย่างนี้ดีกว่า โอ้ยทำยังไงดีอะต้องไป มันมาแล้ว ทำไมพี่ลีโอมันโหดจังวะเฮ้ย โอ้ยมันจ้างเด็กมา โอเคถอนหุ่นก่อน เอ้ย ไม่ บึ๊บ โอเค บาย นี่ผมต้องคอยมาแบบนี้ทุกที ป้อนรหัสผ่าน เร็ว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 นักบินกองทัพ โอ้ไม่ช่วยแล้วไปแล้ว บายบาย เยี่ยมเลย โอเคอันนี้ก็เก่งใช้ได้ เฮ้ยผมได้คะแนนเยอะสุดเลยอ่ะอู้ โอเค ผมได้ 8,000 ใช่ไหม โอเค อันนี้มีอะไรอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเล่น Among Us เนาะ